สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เราก็มาพบกันอีกแล้วนะ กับช่องชาละวันพลัดถิ่นพากินนะคะ วันนี้ชาละวันก็มีเมนูนี่เลยค่ะ ปูอลาสก้านะคะทุกคน เห็นไหมคะ มากินปูด้วยกันนะคะวันนี้ มีเมนูปูนะคะ แล้วก็นี่น้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มของเรานะคะ น้ำจิ้มแซ่บสีสันจัดจ้านเลยค่ะทุกคน ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ มาค่ะ เรามาลงมือทานกันเลยนะคะ ตัวนี้ก็ไปได้มาจากห้างนะคะ ที่ศิลยางมอในมาเลเซียนะคะ ตัวนี้ก็ตกอยู่ที่ประมาณ500 บาทค่ะ ตัวกลางๆเขื่องๆค่ะทุกคน เห็นไหมคะ นี่ ก็จะใหญ่กว่าหน้าเราอยู่หน่อยนึง มา เรามากินกันเลยค่ะทุกคน แกะท้องมันก่อนนะคะ ก็แกะกระดองค่ะทุกคน แกะข้างหลังก็แกะออกมาแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาแกะกระดอง ทุกคนค่ะ ทุกคนดู ทุกคนดู ไข่เหลืองอลังชางเลยค่ะทุกคน มา ข้างในไม่มีอะไรนะ ทุกคนค่ะ ไหน ขออนุญาตชิมก่อน น้ำจิ้มค่ะ ก็อร่อยนะคะทุกคน นี่เป็นท้องมันนะคะ อร่อยครับ แล้วก็ ไม่ค่อยถนัดกินปูเท่าไหร่เนาะเป็นคนไม่ค่อยชอบแกะทุกคน มาเราจะมาหัก มันออกอย่างนี้เลยนะ หักกล้ามหักขาออกเลย บางคนก็จะมีกรรไกรตัดนะแต่เราไม่ตัด เราจะ หักมันอย่างนี้เลย ง่ายดี มาทุกคน นี่คือข้างใน เราจะกินแบบบ้านๆเลยนะ ไม่พิถีพิถันอะไรมากมาย แต่บ้านๆเหมือนเรากินปูนาทั่วไปกิน ปูทั่วไปเลยทุกคน ออกก่อน ลืมหยิบทิชชู่ กินเรากินปูทั่วไป ตอนนี้500 บาท ถ้าถามความรู้สึกก็ มันก็คล้ายๆกับ ปูม้าปูอะไรพวกนี้แหละทุกคน คล้ายกัน กินปูมันจะกินค่อนข้างยากแล้วก็ลำบาก เนี่ยเหตุผลที่เราไม่ค่อยกินปูเพราะเราไม่ชอบแกะ ไหนมาลองกินอันนี้ดูบ้างสิทุกคน เขาก็นึ่งมาสุกแล้วนะ แต่เราก็เอามานึ่งอีกทีหนึ่ง คน นี่แหละ กินปู มันกินยาก เนื้อข้างในมัน เราก็ลืม ตอน แกะหมุนออกมาอย่างนี้เลยทุกคน แกะหมุนออกมาเลย เปลือกมันก็ไม่แข็งเท่ากับปูม้านะทุกคน จะบอกว่ามันไม่แข็งเหมือนปูม้านะ เนี่ย ถ้าเราหักเราก็บิด ก็เนื้อก็หลุดออกมาแล้วทุกคนเห็นไหม ไม่เห็นหน้า เห็นไหมทุกคน หลุดออกมาแล้ว แกะไปแล้ว ลองมากินกล้ามมันดู เนื้อแน่นมากเลยทุกคนกล้ามมัน ทุกคน กินแบบบ้านๆไปเลยเรา เนาะ ค่ะ คนใน เนื้อเยอะมากตรงกล้ามมัน ก็ไม่ยากนะทุกคน แกะ คลิปนี้ก็ ขอฝากทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ชาละวันพลัดถิ่นด้วยนะคะ ฝากช่องชาละวันพลัดถิ่นน้อยๆของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ